สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพายเซฟซ่าขวัญเมืองครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ที่ไหนอ่ะ
อำเภอชุมพลบุรี
อำเภอชุมพลบุรีนะครับ
ค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนะคะ วันนี้เรามากับใครบ้างครับ
พี่แพรพี่ขวัญ
อ่า มามากับพี่แซมนะครับวันนี้ ตอนนี้จานใหญ่เรากำลังทำอะไรอยู่ครับโอ้โห สวัสดีครับ
อาจารย์สมศรี
อืม อาจารย์สมศรี <laughs> นั่นเห็นไหมขอลมเสียเลยนั่น
เย้ เย้
อาจารย์กำลังใช้สมาธิในการลงเส้นอยู่นะครับพี่แซมไม่อยู่นิ่งเห็นไหม อืม นี่พี่แซมนะเดี๋ยวเราไปดู
พี่ขวัญ
พระเอกของเรานะครับพระเอกในซุ้มน้ำเงินของเราอีกเชือกใช่ไหมครับ คือใครครับ
ขวัญเมือง
พี่ขวัญเมืองแล้วก็โอ้โหวันนี้ ช่างบรรลัยศิลป์
ช่างอะไร
ศิษย์ เนี่ยว่ายังไงวันนี้ทำไมถึงจัดลายเองครับถามหน่อยครับ
ทำไมวันนี้จัดมาเองครับคุณ
เออ
วันนี้ไม่ค่อยพอใจคนที่ไม่มา
<laughs> อะไรนะ
ต้องทำเอง
วันนี้
อ๋อพี่
หัวหน้าเราไม่มา
อาจารย์อาจารย์เซนไม่มา
หัว อาจารย์เทนไม่มาทำงานด้วย
พ่อมา
ก็เลยจัดเองครับวันนี้ดูครับ
เองคนเดียวเลยวันนี้
โอ้ไม่ได้เห็นธรรมดาเห็นไหมเมื่อเช้านี้ปกตินี่เขาจะ ขัดจนจนลายออกหมดเนาะ วันนี้วันนี้ไม่กล้าขัดลายเก่าออกนะครับวันนี้ โอ้โอ้ไม่เชือกแล้วพี่แซมลบขาหน่อย
ไปกันเลย ไอ้ไอ้ขอทำแผนนะครับ
ขอสามสานะครับเออเออนั่น
ทำแผนนะครับ
เออ เออ เห็นไหมมีไหมสามชาแบบนี้บอก โอ
เรื่องเสียวะ
้
ไอ้ก็นั่นกับแม่นว่าเลยไม่ก็แค่บ้ามาสี
ฮะ
อันนี้พลายอาร์มนะคะนี่พลายอาร์ม
ว่า
นี่พลายอาร์มก็มาถึงแล้วแต่ละเชือกคือยังไม่ได้จัดลายหรือพลายอาร์มจัดมันหรือยัง น่าจะยังนะคะ
ยัง
แล้วก็นี่ค่ะทีมงานมาจากไหนครับหมูไปสัมภาษณ์ดูสิ เร็วๆสวัสดีครับก่อนวะ
คุณมาจากไหนครับ สวัสดีครับคุณมาจากไหนครับ
สวัสดีครับผม
เออ
มาจากบ้านพระราชครับ
เออ
ที่อะไรครับ
โอ้ที่พอต้นครับ
เออคุณเอาพลายอะไรมา
มาอะไรมาครับ
อ่าพายชัยมงคลครับ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนนะครับ
โอ้อยู่บ้านครับยังไม่มา
<laughs> โอ้
มาแต่ควานครับมาแต่ควาน
ควานมามาก่อนนะครับ
มาในตัว
มาแต่ตัว
ควานมาแต่ตัวไหมโอ้โหดู
กับพ้นตัวเอง มาแต่ตัวครับ
อันนี้ทีมบรรทราชคือช้างมาเหเหมือนกันนะคะแต่ว่าช้างยังไม่มา เพราะว่าบ้านเขาอยู่ใกล้กว่า
เป็นน้ำหนักเป็นน้ำหนักลดแล้ว
ผมเป็นน้ำหนักลดแล้วด้วยนี่
แปดกิโล
มีแปดแล้ว
โอ้
คู่สี่สิบแปด
แกนหน้ารถ
แต่ก่อนแต่ก่อนมีเก้า
รถกิโลเดียว เย้ถามพอต้นที่ใครอยู่โรงพยาบาลวันนั้น
ใคร
อยู่โรงพยาบาลตอนนั้น
เออใครอยู่โรงพยาบาลวันนั้น
โรงพยาบาลไหน ก็อยู่ด้วยกันกับผู้เรียนนั่นแหละ
เออวันนี้หมูแบนมาเจอกับบรรดาพี่ๆควานบ้านทราชด้วยนะคะ
คุยกันฟ้า พี่ต้นจะไปคุยกับสาวเลย
อืมโอ้พลายอาร์มอยากลงแล้วอยากมาจัดลายแล้ว โอ้มาเป็นพิธีกรให้เสร็จแล้วโอ้
พี่ต้นไปคุยกับสาว
โอ้พี่ต้นไปคุยกับสาวที่ไหน
อยู่โรงพยาบาล
เหรอโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอาคุยไปเดี๋ยวแม่ถือให้
อะไร
เอออะไรนี่เชือกไหนอะสัมภาษณ์หรือยัง
เรื่องไหนครับ
ไม่รู้ครับ ไม่ดูช้างผมชื่ออะไรครับ
เออ เออ <laughs> เอาอยู่ ช้างคุณชื่ออะไรใช่ไหม
นั่งงานนั่งนั่งนั่งงานโชว์หน่อยครับ
โอ้พี่ขวัญเดี๋ยวรับน้ำหนักไม่ไหว ดูอะดู
มันไล่ชิ้นอีกแล้ว
เออบรรลัยศิลป์นะครับนี่ลูกศิษย์อาจารย์บรรลัยศิลป์
เอาแป้งน้อยนะแหม่เอาแป้งซักผ้าหน่อยมาถูเลยเรียบร้อย
มือนี้บ่ บ่ มือนี้บ่หานหอดคัดหนาออกไหม
ผมก็บอกล้าคัดคือกัน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้รอยเก่าอาจารย์บรรลัยนะคะดู
พี่อาร์มในงานด้วยวันนี้
เออ
เป็นไร ช้างเยอะ
เก่าตัว
จะกลัวอะไร
ช้างเยอะวันนี้ก็เลยหมูขี่ไม่ได้วันนี้ ถ้าไปพี่เซมพี่ขวัญหมูขี่ได้อยู่
แป้งตัวนี้มันน้อยเชื่อเฮ้าแป้งซักผ้าน่ะแม่
แปลงซักผ้า
เออมาจุ่มไปกับปวดนะคน
<laughs> อ่า นี่ตอนนี้ตอนนี้กำลังจัดลวดลายเดี๋ยวหมูไปเป็นลูกลูกน้องว่ะ ลูกน้องพี่เต้ยว่ะ
พี่เต้ยไม่ทำหรอ
โอ้พี่เต้ยไม่ให้ทำ
ถือไปเลยเขียนเลยนี่เนี่ยขมิ้นขมิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวหาขมิ้น
กำลังกำลังดูอยู่นะครับว่าลายจะได้ลายเดิมหรือเปล่าต้องรอติดตามนะคะ โอ้นั่นเด้แปลกเออนั่น <laughs>
เอาอะไร
เอาจุ่มปูนแล้วก็ถูเลย
ดูพูดแล้วรู้เลย
เออตั้งกำลังพี่เต้ยกำลังตั้งใจอยู่จะพึ่งไปก่อกวนเดี๋ยวลายเขาจะแฉลบออก
ดูไม่ได้หรอก
ลายเขาหายนะ ตรงนี้มีลายด้วย
<laughs> เออ
โอ้ผมมีอะไร
ยิ่ง
ผู้สาวผู้สาวได้โทรมาหาไหม
เต็มหลังเลย
ไม่ไม่ควานเต้ยนะ
อืม
พูด
<laughs>
ไม่ต้องพูด
มาเจอ
พ่อเต้ยเห็นไหมถ้าพูดเรื่องผู้สาวเนี่ยพ่อเต้ยเลย
อีกเยอะ
อืมโอ้พี่อาร์มพี่อาร์มกำลังจะมาลงแล้วพี่อาร์มก็จะมาจัดลายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทีมงานบ้านทลาดมามารอเส้นนะคะเหลือทีมงานบ้านยี่สิบหลังอีกนะคะ คลิปนี้จะถ่ายให้ชมนะเหลือพลายงามเหลือพลายทองคำ อืม โอ้ การยองของเราเอาด้านบนก่อนนะคะด้านบนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแม่ควาน
เพราะว่าข้างล่างเดี๋ยวจะเอาไปถูนะครับ
แม่ควานจะได้ไปจัดลายด้านบนโลนะครับเอาไปลงเส้น เพราะว่าต้องเอาด้านบนให้เสร็จก่อนเพราะว่าต่อขาขึ้นนะคะนุ่น ส่วน อาจารย์เต้ยของเราเอาด้านล่างก่อนนะ
คนเราถนัดคนละอย่าง
อ่าถนัดคนละอย่าง นี่ก็จะมีลายเก่าอยู่บ้างนะคะ เจ้าไปโทรหาเจ้าภาพให้ก็เตรียมพวกเขามาโลเส้น
นี่นี่
พญายขี้ฮิวโดยฮิวโดย โดยประจัน อ่าพี่แซมเริ่มลงเส้นนะครับ เอาพิธีกรของเราหายอีกแล้วครับไปก่อกวนเขาอีกแล้วนุ่น ไปก่อกวนควันต้นแล้วนะคะตอนนี้ ทำไมไม่มาทำงานดูอ่ะ โอ้ไปจีบสาวเห็นไหมไปก่อกวน
โอ้พอสมหายังไปเร็ว
โคศกอะไรไปนี้นนนนกอดพี่ต้นอยู่นุ่น
นอนเล่นกับมูอยู่ไหน ไปทำงาน
ไปทำงานมาทำงานเร็วๆ
ไปไปไป
โอ้ไม่คือแล้วตอนนี้หักค่าตัวแล้วนี่ อ้าวโอ้มาไม่ทันพลายอาร์มลงรถแล้วนะคะ นี่วันนี้มาดูสาวสามหนุ่มของเราตอนนี้มาถึงแล้ว อืม แสมสั้นขวัญเมืองพลายพลายอาร์มนะคะ วันนี้มีแต่ช้างรอๆทั้งนั้นนะคะรอติดตามนะคะ นี่ก็ถ่ายให้ชมบรรยากาศก่อนก่อนเฮนะคะ ผลการจัดลาย อืม
วันนี้มาสิพาไปกินหญ้าอยู่พุ่น
เออไปกินยาอยู่
มันต้องกินหญ้านะมันหวานนะมันจะมันสิม่วน
เอามีน่ะขึ้นตัดต้นหนึ่ง หมู หมูขึ้นตัดต้นกิ่งอันนี้แล้วหมู เนี่ยขึ้นตัดอันนี้ให้พี่แซมกินว่ะ โอ๊ต ขึ้นไม่เป็นดิ ทำไมขึ้นไม่เป็น เออก้อนเตียง อ่ะปลายอามก็กำลังหาพิกัด จัดลายอยู่นะคะหาพิกัดจัดลาย เราไปดูพิธีกรของเรานะคะทำไม เขาถึง เปิดงานแล้วคนนี้หนุนไปไปหลอกไปหลอกเล่นโทรศัพท์ ฟานต้นนะคะตอนนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะคะสีนี่
จีบสาวเลยครับ
เห็นไหม
หมดทั้งต้นนั่นสิ
ทำไมไปเอาโทรศัพท์อีกแล้วเห็นไหมจิกโทรศัพท์เข้ามาอีกแล้ว
คุณเห็นแม่มาแล้วครับมีผู้สาวในบ้าน
ใคร
เออเออเออ ใครแพ้จะจีบสาวครับบัวแพ้จะจีบสาวให้ดู
เหรอ
เอาให้แก้ตัว เอาใครแพ้
กดไม่ไปอ่ะ
อะไร
กดไม่ไปอ่ะ
โอ้
ให้แก้ตัวอีกพอเอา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 สามร้อยไปนะ
พี่ต้นนะมันทำไมมัน ภาษามันโกงไปแล้วไง
โทรศัพท์มันโกงหู
บ่ได้โกง เอา เดี๋ยวกดตัวนี้ เอาเอาเอา
หาแก้มือได้หน่อย
เอาแก้มือ
เนี่ยวันนี้เราจ้างมาเป็นพิธีกรครับแต่ว่าทำไมมาเปลี่ยนสีหนุนไป
โอ๊ยกดไม่ไป
นั่น
กดมาถือเองเนาะ ก็กดไม่ถูก
เอาอันนั้นมาใหม่
เอาได้เอา
เอาอันง่ายๆนี่
เอาเอาเอาง่ายๆนะ
อันง่ายๆมันนะ
อันนี้มันไวเนาะอันตัวนี้มันไวตัวนี้มันไว โอ้โมเดลจะจีบสาวให้ดูแล้วโว้
มาดูพี่แซมคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือ ลงเส้นขาวก่อนนะ สีขาวนี่ก็จะเป็นปูนนะคะ ปูนขาว
ได้หรือมาเออไหม
<laughs>
ได้ให้เจ้าภาพเพิ่นหายังไม่กินนี่
เดี๋ยวไปโทรหาเขา
ผู้จะเขาสิรับบ่รับ
รับน้องเฮ้ยบ่รับสิหูกันติเนาะเครื่องเส้น อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ